อ่ะตอนนี้เราก็ทำรถให้กับลูกค้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับจัดทรงแหนบให้ใหม่นะครับมาตอนแรกรถลูกค้าทรงสูงเลยนะครับ ตอนนี้เราก็จัดทรงแหนบให้ใหม่ทำให้เตี้ยนิดหน่อยแล้วก็ลองทดสอบแบกน้ำหนักที่สามตันครับเป็นรถเพลาเดิมนะครับ All New ครับ ปีสิบแปดนะครับ ช่วงล่างเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูครับให้ลูกค้าลองขับดูได้ครับดูว่าเป็นยังไงทรงรถเตี้ยกว่าเดิมนะฮะ มาตอนแรกลูกค้าเสริมแหนบมาโดยที่โอ้โหทรงสูงเลยครับลูกค้าบอกขับโยงเยงโยงเยงแล้วก็แข็งนะครับ ก็แน่นอนครับนะฮะแหนบชุดบนเยอะนะครับก็ทำให้รถแข็งได้เราก็ทำให้แหนบชุดบนน้อยหน่อยเราเพิ่มแหนบสองงอเข้าไปก็ทำให้ ช่วยกันรับน้ำหนักสำหรับรถเปล่าได้ ดีอีกนิดนึงนะครับ <laughs> แค่แค่นี้จะรู้เหรอครับ ไม่ออกไปสักรอบหนึ่งนะไม่ออกไปสักรอบจะได้รู้ฮะ <laughs> พอพอรู้ใช่ไหมก็เนี่ยครับก็เราทำทรงแหนบให้ใหม่นะครับ ก็คือเอาแหนบที่ซ้อนจากตอนแรกนะฮะแหนบของลูกค้าเนี่ยสองแผ่นเนี้ยจะอยู่ทางด้านบนเอามาคั่นกลางปุ๊บที่นี่หัวแหนบต่ำแล้วก็แหนบต่ำมากแล้วก็เปิดช่วงเด้งเยอะมากนะครับซึ่งรับน้ำหนักช้าเราก็จัดแหนบให้ใหม่ก็คือเพิ่มแหนบสองงอเข้าไปข้างละหนึ่งแผ่น แล้วก็ใช้แหนบชุดบนแค่สี่แผ่นพอตัดแผ่นที่สี่เนี่ยให้สั้นหน่อยหนึ่งเพื่อจะให้เขา มีการรับน้ำหนักได้น้อยลงนะครับ แล้วก็ย้ายสองแผ่นนี้เอาลงมาไว้ข้างล่างนะครับ พอย้ายเอาลงมาไว้ข้างล่างเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับแหนบของตัวของลูกค้าเนี่ยเราก็มาไล่ระดับใหม่นะครับจัดระเบียบกันใหม่ใส่เหล็กและแหนบอยู่ด้านหน้านะครับใส่สามตันไม่นั่งเพลานะครับ ใส่สามตันได้ไม่นั่งเพลา ลูกค้าต้องการเอาไปบรรทุกสองตันกว่าสามตันนี่แหละครับก็ถ้าเป็นรถทรงเดิมๆ ก็ สบายๆครับนะฮะนี่ครับ จัดทรงนี้ให้เดี๋ยวรถเบาเดี๋ยวผมจะรีวิวถ่ายให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ สามตัน ประมาณนี้ครับ อ่ะอยู่ประมาณทรงนี้ ไม่นั่งเพลาครับก็วิ่งได้แบบสบายๆนะ สำหรับการเสริมแหนบรถนะครับหรือว่าสำหรับรถที่จะเอาไปบรรทุกงานหนักนะครับก็อย่าให้นั่งเพลาดีที่สุดนะครับ นี่ครับไม่นั่งเพลานะครับ ก็บรรทุกได้สบายๆเหลือๆนะครับ สามตันสามตันครึ่งก็วิ่งได้นะครับ โอเค อ่ะก็ยังมีเหลือนะครับสามารถยืดหยุ่นได้นะครับโอเคก็ถือว่าตอบโจทย์นะครับสำหรับลูกค้าอ่ะเอาของลง รถก็จะทรงเตี้ยมานิดนึงนะแล้วก็เพิ่มแหนบสองงอเข้าไปเพื่อจะให้มีความปลอดภัยในการที่บรรทุกป้องกันแหนบขาดได้นะครับแหนบหูเรา ถ้าเราไปแบกงานหนักๆแล้วเราไม่เพิ่มแหนบสองงอเข้าไปช่วยเนี่ยนะครับเดี๋ยวแหนบหูขาดง่ายนะครับ โอเครถก็จะอยู่ประมาณทรงนี้สามตันวิ่งได้สบายๆครับ แหนบด้านหน้าก็ไม่ต่ำจนเกินไปนะครับ ให้ดูครับ ประมาณนี้ แต่ที่ต่ำก็คือยางลูกค้าไม่ได้เติมนะครับนะฮะก็มีแค่ประมาณสี่สิบกว่ายางแบนนิดนึงนะฮะถ้าเกิดว่ายางไม่ได้แบนก็จะยืดสูงขึ้นมาประมาณหนึ่งนิ้วระดับสามตันสามตันครึ่งพอไหวใส่ได้แบบสบายๆนะครับ มาเราจะให้ดูทรงรถเบาๆทรงรถเปล่าๆนะครับ ทรงรถเบาๆนะครับด้านหน้าก็จะเหลือช่วงยืดหยุ่นให้นะครับประมาณหนึ่งนิ้วนะครับอ่าไม่ต้องกลัวว่าจะขับแล้วจะแข็งกระด้างนะครับแบบนี้นะฮะ แหนบหน้าใช้แหนบตรงนะครับเพิ่มแหนบสองงอเข้าไปนะครับตัวที่สี่นั้นเราจะตัดสั้นนิดนึงนะครับเพื่อจะให้ช่วงนี้เขายุบลงมาได้อีกหน่อยนึงนะครับก็ยังเหลือช่วงเด้งประมาณเป็นนิ้วครับก็วิ่งได้ตามปกติเหล็กรัดแหนบเราใส่ด้านหน้านะครับ แบบนี้ครับส่วนทางด้านหลังนั้นก็จะเหลือช่วงเด้งเช่นเดียวกันนะครับหนึ่งนิ้วครึ่งได้นะครับประมาณนี้นะไม่ต้องกลัวว่าวิ่งรถเบานั้นจะแข็งกระด้างนะครับ อันนี้ต้องบอกว่าเซตให้สำหรับคนที่ ไม่อยากจะปวดหลังนะครับนะฮะ <laughs> ถ้าเกิดเซตให้เตี้ยๆเดี๋ยวจะปวดหลังนะครับนะฮะเอานี้แบบว่าทรงวิ่งแบบสบายๆนะครับเป็นทรงเดิมๆวิ่งใช้แบบ standard อย่างนี้วิ่งได้สบายครับสามตัน หรือจะสามตันครึ่งก็พอไหวนะครับ ลูกค้ามีแหนบมาแล้วนะครับเราทำการเพิ่มแหนบสองงอเข้าไปข้างละหนึ่งแผ่นนะครับเพื่อช่วยป้องกันไม่ให้หูแหนบขาดง่ายนะครับเพราะว่าถ้าเกิดไม่มีแหนบสองงอลูกค้าไปแบกสามตันบ่อยๆเนี่ยแหนบหูมันชอบหักนะครับ อ่ะเราก็เพิ่มแหนบสองงอเข้าไปแล้วก็จัดทรงแหนบให้ใหม่นะครับ ทรงแหนบก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับให้ดูช่วงล่างสวยๆสามตันหรือจะสามตันครึ่งก็ไม่ต้องกลัวนั่งเพลานะครับช่วงยืดหยุ่นมีให้ขับได้ตามปกตินะครับโอเค หนึ่งจุดเก้า ครับปีสิบแปด จบอีกหนึ่งลำนะครับขอบคุณมากๆนะครับเพื่อนๆคนไหนสนใจที่อยากจะเสริมแหนบนะครับก็ติดต่อมาได้ที่อู่ปาริชาติเพลาลอยนะครับ อู่ปาริชาติเพลาลอยพิกัดอยู่ที่อำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีนะครับ หนึ่งจุดเก้า ครับส่งงานครับ เอฟ ซี มาจากกทมขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับเดินทางปลอดภัยครับ หนึ่งจุดเก้า ครับ เซ็ตแหนบให้ใหม่ครับช่วงล่างไปแบบฉุยๆเลยครับสบายๆนะครับนะฮะรถทรงเดิมครับแบกน้ำหนักที่สามตันหรือสามตันครึ่งได้ครับขอบคุณมากครับเดินทางปลอดภัยนะครับ